สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะไป หว่านแหครับหว่านแหหลังบ้านนะครับก็เตรียมแหนะฮะ มีอยู่สองอันนะฮะ นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปไปชมนะครับว่า หว่านแหจะสนุกขนาดขนาดไหนครับไป เชิญทุกท่านครับไปชมกันครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงสระที่เราต้องการที่จะ หว่านไปแล้วนะครับพอดีมาไม่ทันเขาครับท่านผู้ชม ตอนนี้ลงแล้วครับ นี่ฮะเนี่ยเนี่ยกำลังลง นี่ฮะ ครับ กำลังลง เป็นแหแรกครับประเดิมครับ ลึกไหมครับลึกลึกไหม ไหนลองลองลอง ลอง ชูมือหน่อยครับ อ๋อแค่นั้นเองครับแค่นั้นเองครับ นี่ ก็สระนี้ก็ไม่เคยลงหวานนะฮะเพิ่งครั้งแรกเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวค่อยดูว่า ได้เยอะขนาดไหนครับ เดี๋ยวค่อยติดตามนะฮะ ตอนนี้กำลังเอา เศษใบไม้ออกครับ กิ่งไม้ออกครับตรงนี้นี่ ค่อนข้างจะเยอะฮะ ดูฮะ นี่ฮะ กิ่ง กิ่งไผ่ฮะเยอะ เอาขึ้นก่อนครับ ชีวิตหาปลาครับไม่ใช่เรื่องง่ายฮะ แต่สิ่งที่หายากที่สุดคือคู่ใจครับ มีคนกล่าวไว้ฮะวรเดชซ่อนศรี หรือสมบูรณ์ซ่อนศรีนั่นเองฮะ ครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะลงอีกแหหนึ่งครับลองดูนะครับตอนนี้เอา เศษ กิ่งไม้ออกก่อนนะครับช่วงนี้ อันนี้กำลังไล่ปลาให้ไปอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ นี่ครับวิธีการนะฮะ วิธีการไล่ปลานะฮะ แต่ทางนู้นยัง เออยังจับสไนไม่ได้นะฮะ จอมลีลาฮะ นี่ครับ <laughs> ตอนนี้บนครับ <laughs> เศษกิ่งไม้เยอะครับบนครับ อ่าต้องลุ้นครับต้องลุ้น อ่านี่ลงอีกครั้งหนึ่งฮะตอนนี้ ตอนนี้กำลังเตรียมฮะชมจะเอาเกิดจับสนามมาซะเลย ครับ เปลี่ยนครับจากบ้านลำดวนฮะ เป็นคนที่ไม่เคยรักใครครับในโลกนี้ ไม่น่าทลังสาม อืม มาเถอะหลวง ได้เลยครับตอนนี้นี่ไล่ปลาครับตอนนี้ นี่ฮะวิธีการไล่ปลา แบบโบราณฮะ ฝั่งนู้นก็จะรอให้มันขึ้นนะฮะ นี่ครับไล่ครับ ไปไปแล้วครับวูบสุบ <laughs> อ่าไม่แตกครับปาดไม่แตกครับ อ่า เดี๋ยวรอชมผลงานฮะได้กำลังลง อยากให้ลงให้ได้ครับ เออทีเด็ดครับ <laughs> หรือสัน เดี๋ยวรอชมต่อไปนะฮะ อ๋อแกจะใช้วิธีการลากครับต่อไปฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ข้างๆตรงนี้ก็จะมีต้นไม้หลากหลายครับฝั่งนี้นะครับที่ผมปลูก เองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อมะม่วงป่านะฮะ แล้วก็มียางนา มี ตะเคียนทอง มีไผ่ฮะ หลากหลายครับตรงนี้ครับ มีมะพร้าวก็มีนะฮะ ไผ่กิมซุงนะครับตรงนี้ ตอนนี้กำลังจะลากนะครับ ไม่ได้ซูมให้ดู ใช้วิธีการลากครับตอนนี้ เมื่อกี้หวานไม่แตกครับก็เลยต้องหวานไอ้ต้องลากเอา เมื่อกี้ก็แหแรกก็ได้หนึ่งตัวครับ ระวังไตรโอ้ยไม่ระวังไตรโอ้ย ปลากระมัน ภาษาไทยครับภาษาไทย น้องกระมันภาษาเสียมเท่าโอ้ย ปลากระสูบ โอ้โหโอ้โหโอ้ยอย่างใหญ่เลยครับ ทันไหมครับโอ้โห ครับอ่ะ ไม่ทันครับโอ้ยังใหญ่เลยครับ มุดอีกครั้งหนึ่งครับ ต้องลุ้นครับ โอ้หมดคะแนนแล้วดู ปลาครับตัวแรก ของวันนี้นะ มองเห็นหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เห็นเห็นแล้วมั้งฮะ ชอบอ่ะ สระค่อนข้างลึกนิดหนึ่งฮะ บองลอง ครับเนี่ย ไอ้สองตัวแล้ว นี่ฮะท่านผู้ชม โอเคนะครับเดี๋ยวชม ตอนต่อไปฮะว่าจะเป็นอย่างไรโอ้ตอนนี้ดำแล้วครับ กำลังดำครับหมวกลอยครับ ติดหรือเปล่าไม่รู้ เออตรอจบ นี่ต้องลบเลยนี่ลบ เมื่อกี้ก็ได้สองตัวนะครับมีปลาดุกนะครับ เดี๋ยวเอาปลาดุกขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ฮะ นี่เอาขึ้นมาแล้วฮะ
อ่าถ้าจะปัดตู้นั่น บางบางเลย นี่น้องที่บ้านเราสี่ตู
มาหน่อย
บ้านเราสี่ตู
โอ้โหนี่ฮะ นี่ได้ปลาครับหนึ่งตัวนี่ฮะปลาดุกครับ
น่าน่าจำเดียว
ปลาดุกหนึ่งตัวครับตอนนี้
แต่ทุ่งเฮ้ย
No เสียพุ่งนั่นเอาหน่อย
นี่ฮะ นี่ต้องหักไอ้
เงี้ยง
เงี้ยงออกนะครับ
เงี้ยนทางเงี้ยนนู่นมือหนึ่งไฟ
อันตรายนะฮะอันตราย
เป็นต้องสไลด์เนี่ยอย่า เป็นทำอย่าอย่า
ต้องหักแง่งมันออกครับเงี้ยงแง่ง
เงี้ยงเงี้ยงเงี้ยง
เงี้ยงเงี้ยง
เงี้ยนเงี้ยน
หาแต่เรื่องนั้นแหละเนาะนี่ครับวิธีการถอดนะครับ
มีแต่คนมีแต่คนชอบ เรายังไม่เจอตาตัวเลือดเรา
นี่ฮะ นี่ฮะได้ไซส์ใหญ่เลยครับ big size เออนี่ฮะ ได้ได้ปลาแล้วครับวันนี้ ขอบคุณตะแม่นะวันนี้
ที่ทำให้สราโทคลัน
ขอบคุณแม่เทมปรังด้วยฮะ
ที่ทำให้กระดาขาด
เอาโปนบอง เนี่ย นะครับ เป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดณตอนนี้ฮะ นี่ครับ เดินเหมือนแคทวอล์กครับ นี่
เนี่ยท่ากรัน
ชูมือหน่อยชูมือหน่อย อืมโอเคนะฮะ มันนี้ทำไมมันนี้ทำไม โอ้ลึกครับลึก แอบจมหายไปเลยครับนะ เอาหายไปไหน เอาขึ้นมาด้วยครับขึ้นมาด้วยออกมาแล้วครับ ลึกมากครับ นี่ครับอันนี้ก็จะไม่ไม่หวานฮะอันนี้ก็จะจะลากเอานะฮะ
เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยน
รถเปลี่ยน
รถคุณก็
มีแต่เซียนครับเซียนทั้งนั้นนะ มาวันนี้ฮะ
ไร ได้แล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวรอชมนะฮะ อ๋อตอนนี้กำลังกลาง
มันอยู่ดังหมดก็ได้
ชอบใหญ่รัวบอลเมียนเจ๋ง
เจ๊ตั้ง ได้จะนั่งจะจะเอาข้างๆไว้
โอ้ย จะละจับ
เออจอสลึม
เริ่มเลย
ไปมาติดติดตามติด
ต้มมา
อันนี้เกี่ยงจะติด
เออจับปรุมจับจรังตัวนั้น โอ้ยตีกาแฟ พ่อแม่ใจเจ๊ง
บอกนี่นะให้บองดอก
เออเก้าอี้โถ
เขาจะได้เงี้ยกัน
ไม่ทำมานั่ง
ขังขังอยู่นะติ
โอ้ย
อาโมแค่มาไงเธอเองอยู่อันนู้นอยู่อันนี้ อ่าตอนนี้ครับกำลังมันจะมาตรงนี้ฮะ
มันได้ตรง
โอ้โห นะครับ จะอยู่มุมนี้ฮะ
นี่
จะลุง
ยังไม่เห็นตัวใหญ่ขึ้นครับ
เออ
อ่าเดี๋ยวรอชมนะฮะ กบครับได้กบตัวยังใหญ่ครับนั่นนะ เดี๋ยวซูมฮะ เกะชูให้ดูหน่อย เอ้ยตัวบักใหญ่ครับ
จะได้ตรงนี้จอตัว
อย่าราจับจน
อ่ะ
อู้
ไหนชูหน่อยชูหน่อย เกะชูให้ผมดูหน่อย
อู้
จะจำ
อู้ใหญ่มาก
ว้าย กบใหญ่มากครับ เนี่ยฮะเนี่ยฮะโอ้
ลาบอยู่กับลาบ
โอ้โหใหญ่มากครับได้กบครับ นี่ฮะ
ได้เกียร์ฟัง
นี่ฮะ big size ฮะ ใหญ่ปรางเด็กได้นี่ครับ
ตอนร่วมตื้นเนาะ
เอินรับห้อง
เอา
ไฮ แน่
เดี๋ยวมายืน
โอ้ตัวใหญ่มากครับโอ้
เอาอยู่
เนี่ย โอ้ย ได้กบอีกตัวครับ แหมหมานครับ
เนื้อห้อย
นี่ฮะ
นะตัวไหน
เตรนี่เตรโอ้ ตัวที่สองใหญ่ใหญ่เหมือนกันครับ โอ้ย
หวานหวานเพื่อจะเอาปลาแต่ได้กบครับ
ได้ได้กบครับ อาชูนิดหนึ่งครับ
อ๋อ
นี่ฮะ โอ้ยังใหญ่ครับ ของที่โหนงชอบที่สุดครับนี่ฮะตัวใหญ่ครับ นี่ครับ จอยอแจ๋วฮะ ตัวยังใหญ่ครับได้สองตัวครับท่านผู้ชม
แล้วมันมวย
สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาที
เนี่ยเดี๋ยวผมมัดแป๊บหนึ่งครับ ไม่มี <laughs> ขาตั้งกล้องครับ เดี๋ยวผมมัดตัวใดก็มัดเสร็จแล้วฮะ โอเคฮะ นี่ฮะก็เสร็จแล้วครับวันนี้ได้พอประมาณครับ เดี๋ยวไปชมว่าได้กี่ตัวครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะพาทุกท่านกลับแล้วฮะ กำลังแต่งตัวครับ ผู้ชายที่ไม่เคยมี ใครฮะ นี่ครับผล วันนี้ครับ โอเคฮะ ได้แค่นี้ครับวันนี้ เกลี้ยง อ่ะกินครับหนึ่ง ไม่เอา กิน เออกินให้ได้ดูหน่อย อ่าไม่กินก็ไม่กิน เป็นเกลือ เป็นคนกินข้าวอร่อยมาก นี่ครับ เหลือแต่ก้างครับ นี่ฮะโอ้โหยังแซ่บ
เน้นเค็มกับเปรี้ยวครับ
อืม อันนี้ไข่อะไรครับเนี่ย ไข่มะเขืออืม ลองซดน้ำให้ดูหน่อยครับว่ามัน เป็นยังไงฮะ อืม โอ้ยคือแต่แซ่บจังวะ นี่ฮะ